วันนี้ถ้าเป็นไง
ถ้า
ถ้าการีมกับ
อาการลิงกับ
ฮวนกอร์ดอนสู้ไม่ไหวเป็นไง
มนุษย์สู้ไม่ไหวก็เอาพลังมนุษย์ต่างดาวไปด้วย
เอาเป็นพลังก่อนพลังก่อน เบ่งขี่หรือเบ่งพลังมัน
วันนี้ตะวันฉันไม่มา
ครับวันนี้ก็อยู่กับวันฉลองครับก็วันนี้ก็มาเชียร์การีม วันนี้พาใครมาด้วยพี่หลอง
พาเพื่อนมาได้ครับผม พี่ชาย
พี่ชาย
เยสเด
มนุษย์ต่างดาว
นี
อ้าวมนุษย์ต่างดาว
่
โอ้โห
โอ้โห
ไหนไหนดูเสื้อหน่อยดูเสื้อหน่อย นี่เสื้อใครนี่เสื้อใคร
เสื้อวันฉลอง
นี่หันหลัง
ใหญ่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  เว้ย
เป็นไงเจอเจอยังเนี่ยรู้ไหมใครเนี่ย
อืมพี่เว้งไง
อ่าอ๋อ
เออพี่แว่งพี่แว่ง
พี่แว่งเหรอแล้ววันนั้นยังบอกไอ้แว่งไอ้แว่งอะไรนะ
เมงเมง
เออเนี่ย
อ่ะดีๆใครใครใครเหม็น
ก็
อ่ะดีๆวันฉลองวันฉลองวันฉลองปากเหม็นไหม เหม็น
แต่เขาเตะก้านคอผมนะ
ฮะ
แต่เขาจะเตะก้านคอผม
อ๋อเดี๋ยวเตะก้านคอ
อืม
นี่ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับเมื่อคืนก็เมื่อคืนก็ได้
ฟังฟังเยอะ
เมื่อคืนก็อะไรอะไรอะไรนะได้รางวัลอะไรซูเปอร์แฟน
รถแฟนครับผม
โอ้โหแสนนึงจากบอสชาตรีนะ
ครับผม ครับผม
อืมเป็นไงดีใจไหม
ก็ดีใจผมไม่เคยฟังจะได้บุญนาแบบนี้ไง
เนาะ
อืม
โอ้
มาหลายครั้งแล้วไม่เคย
มาอยู่เมืองไทยนานยังเนี่ย
ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ครับผม
เคยมีเงินแสนไหม
เดี๋ยว
อืม
ไม่เคยมีเลย
อืม
โอ้โหนี่ก็
แม่
ก็คุยกับมนุษย์ต่างดาวนะ
ครับ พี่พี่พี่เนี่ย
ก็ความรู้สึกของเขาเมื่อคืนก็ได้รับรางวัลซูเปอร์แฟนก็แสนหนึ่งเนาะโอ้ก็ยินดีด้วยครับพี่
ครับผม ครับ อืมขอบคุณนะครับขอบคุณบอสชาตรีมากเลยนะครับ
นะ ครับผม
ที่ให้โอกาสผม
ที่ให้โอกาสมนุษย์ต่างดาวเนาะ
ครับผมครับ
โอ้โหได้เงินแสนหนึ่งนี่
ขอบคุณ
ผมได้
ขนาด
ค่ายพีเคด้วย
ขึ้นเวทีนี่ผม
โอ้โห
นู่นนะ
ดีใจมากเลยครับ
เวทีวันแล้วออกช่องเจ็ดสีด้วย
มนุษย์มนุษย์นะ
ครับ
คนดูทั้งโลกอ่ะคิดดูเด็
แล้ว
ขอบคุณขอบคุณเสียแขก
เนี่ยมนุษย์
ผมอยาก
ด้วย
ต่างดาว
ขึ้นเวทีมากเลยนะผมชีวิตผมนะผมอยากถ้าได้ขึ้นเวทีก็ผมอือหือถ้าผม
ดี
ขอบคุณ
ดีใจเนาะ
ขอบคุณค่ายมวยพีเคขอบคุณเสียแขกด้วยครับผม
ดีนะ ขอขอบคุณค่าย ค่ายมวยบีเคด้วยขอบคุณเสีย
นี่นี่
แขด้วยครับ
แล้วก็ขอบคุณบอสชาตรี
นี่นี่นี่เลยพี่รอง
ขอบคุณบอชาตรีและทีมงานทุกๆคนนะ
และทีมงาน ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณแทนเขาด้วยครับเขาจะได้มีเงิน
ผม
ขอบคุณ
มีทอง
ครับ
นะก็ผมผมเห็นก็ขนลุกนะผมดูที่
ดีใจด้วยดีใจด้วยครับ
ดูอยู่บ้านนี่ก็ดีใจกับมนุษย์ต่าง
อืม
ไม่ตอนนี้ผมบุคคลลุก
ดาว
<laughs> เปล่าไปดูไป
ไป
ครับไปพี่อันนี้เราไว้นี่ก่อน
นี่ก็มาเชียร์วันนี้มาเชียร์ใครวันนี้มาเชียร์ใครบอกผมก่อน
วันนี้นะครับ
ครับผม
ค่ายมวยเราพี่เคยมันมีมากี่คนนะ
มีการีม
กา
แว่นแว่น
แล้ว
ลี
เปิดแล้วไปนะตอนนี้ไล่แล้ว
ก็ฮวนกอร์ดอนเนาะ
วังกระดอ
เปิดเปิดไฟแล้ว โอเคครับ
กาลิงกับวังกระดอนะ
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจครับ
ครับ
ครับผม
มาจะครับ
วันนี้ถ้าเป็นไง
ถ้า
ถ้าการีมกับ
อาการลิงกับ
ฮวนกอร์ดอนสู้ไม่ไหวเป็นไง
มนุษย์สู้ไม่ไหวก็เอาพลังมนุษย์ต่างดาวไปด้วย
เอาเป็นพลังก่อนพลังก่อน เบ่งขี่หรือเบ่งพลังไหม